หุยนี่มักกะเหว่าเหรอใช่เหรอ
หุยคนอะไรอ่ะเท่ชิมุนเลยอ่ะดูนี่ใส่รองเท้าแตะช้างดาว limited จ้าโอ้โหเท่ไม่ไหวเลยอ่ะ
เทไม่ไหว
คนอะไรขนาดเขายังดูเท่เลยอ่ะ นั่นเขาจริงๆหรือเปล่าหรือหมิว
นั่นเขาหรือรังนก
เดี๋ยวกลัวมันจะเป็นปัญหา อยากส่งดาวแต่ไม่มีให้กดไม่เป็นไรครับเนาะส่งใจกันพอแล้ว เขาอ่านว่าพาสโมเป็นพอยแบงค์หรือเปล่าว่าไปพอยแบงค์แม่งติดเต้นวนเขียนว่าพอยแบงค์ นะครับ มาละ
กอดกับคนอื่นอะไรเงี้ยหนูก็จะรู้สึก
เจ๊ไม่รู้เจ๊ไม่รู้เจ๊ไม่รู้ พักบ้างนะพี่ชัย ก็ตามที่ครูชมเห็นควรนะเอาตรงๆเลย นะครับ แต่ใจผมก็อยากมานะจริงๆอะ กลัวแบบคนดูคิดถึงอะไรเงี้ย
ประมาณนั้นอ่ะ
ฮ่า
กัน
ขับรถผ่านไง
รถผ่านไง ท่าทำไมวะ
เด็กหลังวัดน่ะ
เด็กหลังวัดเย็ดโด
อุ้ยนี่มักกะเหว่าเหรอใช่เหรอ
หุยคนอะไรอ่ะเท่ชิมุนเลยอ่ะดูนี่ใส่รองเท้าแตะช้างดาว limited จ้าโอ้โหเท่ไม่ไหวเลยอ่ะ
เทไม่ไหว
คนอะไรขนาดเขายังดูเท่เลยอ่ะนั่นเขาจริงๆหรือเปล่าหรือหมิว
นั่นเขาหรือรังนก
นั่นเขาหรือหมิว โหเสียงไอยังดูเท่เลยอ่ะพี่ ไม่รู้คนอะไรไม่รู้ว่าดูดีอยากจะกรี๊ด
โคตรเท่เลยเสียงแบบสุขุมนิ่งลึกลับ หล่อไม่ไหว
คือแบบว่าอยากจะกรี๊ดมากเลยอะครับ คือแบบว่าพี่ชายชื่ออะไรอะครับต่อยหรือเปล่า เท่เท่ขนาดดูดีดูถึงถือ
สนามบิน2นะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบิน2เลยครับ
กูเกลียดเสียง
อยู่ข้างล่างรอนะครับ
กูเกลียดเสียงมัน
เฮ้ยไอ้เชี่ยหน่วงวะเนี่ยหน่วงมาดู
แกล้งชมมันนิดเดียวแอคเฉย
ฮัลโหลครับ เดี๋ยว เงินสดที่ฝากไว้45 ล้านเดี๋ยวรบกวนเอามาให้ผมที่ลานแดงๆด้วย
เขามีเงิน
ได้ครับได้
เขามีเงิน
พี่บอล
ครับ
ว่าหนูรู้สึกเศร้าจังเลยอะ คือแบบว่า
40ล้านครับ 40 ล้าน
หนูเป็นหนี้อยู่อะอยู่ประมาณแบบ 500,000อะ
ครับ ครับครับครับ
แต่แบบหนูไม่รู้จะหาเงินมาใช้ยังไงเลยอะทุกข์จัง
โอเคครับ
พี่ก็เศร้าเหมือนกัน
ถ้า ถ้ามีผู้ชายดีๆสักคนเนาะมาช่วยพวกเราปลดหนี้ก็คงดี
ใช่พ่อพี่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายตอนนี้นอนอยู่ในโรงพยาบาลพี่ต้องการใช้เงินมากตอนนี้พี่ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนดีอะฮาเดส
ใช่หนูก็เหมือนกันหนูจะต้องเอาเงินอะไปเลี้ยงน้องสองคนอะ
เดี๋ยวตัดบทนะตัดบท อ้าว
แล้วเป็นหนี้ต่างหาก
40 ล้านหมดแล้วเหรอเหลือ20เองเหรอ เอาเหรอ
20 ล้านเหรอ
20คือ20สุดท้ายในบัญชีมีแค่20 ดอลลาร์เหรอ
ไอเชี่ย มึงเอาความเสียใจของกูกลับคืนมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมีให้มึงอยู่เพื่อน ในบัญชีล้านนิดๆเองสบายๆ
เสียใจว่ะถ้าได้มาสัก200,000ก็คงจะดี
แต่เมื่อกี้มันบอกว่ามันเหลือ20 ดอลลาร์เลยนะ
ไม่ถ้ามึงหมดมึงก็บอกกูก็ได้จริงๆอะกูมีให้อยู่แล้ว
อ๋อ
หมดแล้วอ่ะในบัญชีไม่มีตังค์จะกินข้าวเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมึงกระเป๋าอะไรเดี๋ยวกูโอนไปให้
จังหวะนี้ได้ pork chop คนละ10 จานก็ยังดีเนาะฮาเดส
131อ่ะ
คือ
โอเคเดี๋ยวว่ากัน
กระเป๋า 149อ่ะอยากได้ pork chop 10 จาน
131อยากได้ตังค์สัก200,000
เฮ้ยเพื่อน
เอา pork chop ก่อน 10 จาน 200,000มันไม่ให้หรอก
ตัง ในรถกูตอนนี้มีแค่
เชื่อดิ
เอ่อ20,000อะตังรถกูตอนเนี้ย เดี๋ยวกูโอนไปให้แล้วกันนะอย่างนั้นอะ
โอเค
พอดีอยู่ที่บัญชีพ่อกูอะ
โอเค
ตอนนี้เราหวังแค่ pork chop 10 จานพอเพราะจำนวนเงินอะยิ่งพูดมันยิ่งลดลงเรื่อยๆแล้ว
เออเราอะหิวข้าวมากเลยอ่ะถ้าสมมุติว่าแบบ ได้ pork chop แบบคนละ10 จานก็คงดีไม่มีตังค์อย่างน้อยก็มีชีวิตที่จะเดินไปต่อ
เอ้ยมึงพอพูดภาษาอังกฤษพอได้ไหมเพื่อนกูอยากฟังแบบ EROR อะไรอย่างเงี้ย เขาได้ปะ
แม่งเป็นคนเรียนน้อยซะด้วยสิ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเลย
ตอนแรกกูก็กะว่ากูจะให้ตังค์อยู่นะเพื่อนแต่ว่า เออเดี๋ยวมึงให้มึงพูดไม่เป็นไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวไว้ว่ากันนะเพื่อนโอเคปะเดี๋ยวกูทำงานก่อนละกันนะอย่างนั้นนะ โอเคเดี๋ยวว่ากันเพื่อน โอเคครับ
เฮ้ยอยากไปเรียนหนังสือเพิ่มจังถ้าได้ตังค์ไปเรียนหนังสือเพิ่มก็คงเรียนมาก็คงพูดภาษาอังกฤษได้ดีอะแหละ แต่ตอนเนี้ยขนาดแรงจะเดินยังไม่มีเลยหิวข้าวใช่ไหม
รถฟูเรียก็ไม่มีใครมานั่งข้างๆเลยเว้ย รู้จะขายกันอย่างนั้นนะรู้มานั่งทำอะไรแล้ว
อยากได้รถฟรีๆสักคันจัง
รู้ใช้ทำอะไรครับตอนนี้เซ็ง อยากแบบให้ฟรี
มีกินปัง
ยังมาซ่อมไฟอยู่ไอ้เหี้ยบอกมีตังค์ ตัดบทขี่รถออกเลย ไม่มีอะไรนอกจากเงินและเธอชอบไหมนะเมาอย่างเดียวและเธอชอบไหมนะ เราอย่างเดียวและเธอชอบไหมคะ ไปแลนเขียวไปทำอะไรแลนเขียวมีอะไรทำวะ เดี๋ยวเบิก R32 ดีกว่า แต่ผมว่ารถอะ ผมว่ารถที่วอซิตี้อะสำหรับผมนะอันนี้ผมเกาะเต็มนะคุณดูผมว่ามันพังง่ายมากเลยนะเว้ยจริงๆ นะครับพังแบบพังง่ายมาก นะครับ ผมเลยแบบ ถ้าจะฝึกนะถ้าจะสู้นะไปเจอกันที่วอซิตี้เอ้ยไปเจอกันที่ ABK ยังพอแบบถูกๆไทยได้เว้ย วิศวกรรมกรครับผู้ชมครับนะทำการตั้งเสาไฟอย่างสวยงาม ไอฮีโร่นะ พี่ไปเล่นกับพวกพี่ดูไว้หน่อยครับเล่นทำไม คนดูไม่อะไรให้ทำอ่ะ แซวเจเวโร่หน่อยนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยบันไดก็ส้นตีนเหลือเกินจัด <laughs>
เคยให้ดอกไม้ใครเลยนะ
รหัสหน้าผมกันเนี่ย หันขวา นี่ <laughs> หันซ้าย หันซ้าย นี่ แต่นี่วัด เมืองจริงกว่าก็จริงรถตำรวจชนได้ตายยังไงก็พังแต่พูดจริงนะรถตำรวจอ่ะของวอซิตี้อ่ะพังโคตรยากจริงอึดจัด จริงนะ แต่ก็ต้องดูเขาด้วยว่าวอซิตี้คนขับรถเก่งเยอะ แล้ว
เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ข้าวกินน่าอยากได้แต่สเต็กจังเลย
ไปไหมแต่ลังเลไม่รู้ที่น่ะ
แล้วผมพร้อมยิงหัวมักกะเหว่า KBB ได้
ไม่รู้ที่แล้วไม่มีรถด้วย
ไปเล่นโดนแทงอีกเสียค่านอนอีกใช่เนาะ
Everything you know is in your mind.